แล้วมันเห็นลุงแล้วอ่ะ
พี่เล็กถอยเร็วพี่เล็กกลับมาแล้ว
อ่าชิบหายมีใครไว้ให้กู warp ไหมเนี่ย
เรียบร้อย
มีใครให้กู warp ไหมเนี่ย
ไม่มี
บอดี้บล็อกพี่เลย
ไม่มี
เนี่ยพี่เนทพี่เนท
เอ้ยโทษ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 ไอ้เหี้ยไปยืนลุงเฉยเลย ลุงรอดเปล่าวะ
รอดรอด
รอดอยู่
ลุงผมผมต้อง I'm sorry ลุงด้วยเมื่อกี้
อัดไอจัสติน
กูดาวหมดแล้ว
ไม่ต้องมาชวนผมกินเบียร์เลย
เฮ้ยควินเพิ่งบิงควินเพิ่งบิงเอาแม่งเอาแม่งพี่เอาแม่ง
โดนบ้า
โดน พี่เล็กไม่ต้องมาเลย
เอาเสาก่อนเอาเสาก่อน
ลูกเสาลูกเสา
ต้องดันแล้วอย่างนี้ เออกูเบื่อมึงว่าทิงเกอร์ skill เนี้ย
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บอยู่พี่ใช้เยอะๆแหลกด้วยไม่เจ็บอย่างเดียว
ไอ้เว็บ
นี่
นี่ นี่
พี แอล
เอาวันนั้นทอน
อืม เอาวาลันและถอดเลย
เออ
มันโดนอยู่มันโดนอยู่
อ้อโดนใบว่ะ
ตายฟรีดิมึงนี้
มันมาทำไมวะ
มันเข้ามาทำไมอ่ะ
โอ้ยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวมีตัวจริงป่าวะลุง ไม่น่าจะมี
สมมติผมแตกแล้วเนี่ย
คุณโอ
โดนเห็นละ
เออ
แล้วไปไหนอ่ะ
มันอยู่กันเยอะแล้วอ่ะ
แล้วพวกคุณไปทำอะไรกันน่ะ
มันอยู่กันเยอะแล้วอ่ะ
อืม สวยพี่
เรียกคุยกันแม่ง
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอด
เอาอะไรมารอด โดนน้ำแข็งกัด
ต่อ
โดนน้ำแข็งกัดเลือดสิบเปอร์เซ็นต์
เกอร์อยู่ไหนวะ
แต่ตัวจับยากชิบหายแต่ละตัว
เออ
ทั้งบิงทั้งชิฉี
ไม่น่าเล่นด้วยสักตัว วีเวอร์อยู่นี่เมื่อกี้
นี่ไงมัน buyback มาเหรอไอตัวนี้
ไม่ไม่ได้บายมันเป็น skill ติดตัว
ตายแล้วมันเกิดเลยใช่ไหม
เกิดเร็ว
เกิดเร็ว
ใช่
cooldown หกหรือเจ็ดนาทีเนี่ยแปดนาที
มันกดเกิดได้มีกูดาว
cooldown แปดนาที
แม่มาตีป้อมเหรอพี่
อื้อหือ พี่มีเดโซนะตีป้อมเร็ว นี่
ใครตายอ่ะ
วีเวอร์ผมป่วนจังวะวีเวอร์เอาดิพี่ สวยครับพี่นิด
คุยกันดิคุยกันโอ้โห
ควีนควีน
โอ้
บิงไปแล้ว
เอา พี่โผล่หน้าใครพี่โดดสับเลยพี่มีใครต่อยกับพี่ตรงๆได้แล้วตอนนี้อ่ะ
อย่าไปกลัวมันพี่โอมาเร็ว ผมเปิดให้พี่บิงเอา balance เราทำได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ดูมิเนอยู่ข้างบนไม่มีตัวใบ้
ผมมีคาถาฟ้าผมใบได้
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เลย
โอ้เปิดเสาตรงนี้
อ้าว
ควีนต่อเลยพี่เอ้ย
สัตว์เอ้ย
เนี่ยมึงรีบวิ่งจังเลยละมึง
ห่วงตีเสาไง
พีเอลพีเอลตัวจริงตัวจริง
เออโดนใบแล้วอ้าวแต่มันเอาผมไม่ลงว่ะ มานาผมหมดว่ะ
ไม่ตายเหรอพี่เอล
เอา ไม่ค่อยเอาตัวจริงเข้ามาเท่าไหร่กลับไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมมานาหมดว่ะพี่
เล่นต่ออีกสักสิบนาทีดิ ยื้อไว้ เพราะว่าตรงนี้ใกล้จะหมดขวดแบนแล้ว
โอ้ควีนไม่ตายว่ะ
เออมันกด บี เค บี อ่ะ
ดันเลยพี่เล็ก
โอ้โหแม่งมานาหมด
ยังไงหนู
มานาหมดพี่เล็กช่วยด้วยพี่
ฆ่าตัวเลยพี่
ตัวจริง
ตัวนี้พี่ตัวมันติดชี้พี่อ่ะมันมี stack บนหัวอยู่เออ ตัวปลอมจะไม่มี stack บนหัวพี่ถ้าผมไม่มั่ว แต่ผมว่าผมมั่วว่ะ
ดันบ้านเลยดันบ้านเลยตายสามแล้วเนี่ย
เก็บซื้อเกิดไว้ดีกว่า
สวยพี่ นี่ไงพี่แบบตีตีไม่เข้าอ่ะ ตีบ้านดีกว่า
สวยจัดเลยพี่เล็กไอยพี่เนท
โดนเมดโดน้เมด
เฮ ยมารับปฏิมันทำไมเล่า เกือบเกือบกลับบ้านเก่า
ซอมบี้มันเยอะจัง
ซื้อดีป่าวะไม่ซื้อหรอก
อย่าเลยพี่
ไม่ซื้อก็ได้พี่เดี๋ยวเลย
แต่พอไปดูพี่เหมือนเราก็แค่ไฟแบบชิวๆอ่ะ
ไม่รอดว่ะ
เพราะมันไม่เห็นตอนเราแพ้แพ้ไฟโดนกด
เหี้ยละ กูอยู่คนเดียวด้วยนะ
บิงมาได้ไหมพี่เล็กพี่เล็กบิงมาได้ไหมพี่เล็กบิงมาเลย
ไหนอะ ไหน
มาแล้วอ้าวไม่ทัน
วิ่งทันก็ตาย
ถอยออกมาถอยออกมา
มันเยอะเมื่อกี้ เอาน้ำแข็งใสไปทำไม
ต่อเสียน้ำแข็งใสเลย ก่อนที่มันจะลาดให้ลูบอย น้ำแข็งใสกลับมา
โดนบ้างไหมล่ะ
โอ้โหสวย
พี่เอมึงเข้ามาทำพี่อะไรเนี่ย
สวยมากโอ้โหสุดยอดดอกนี้
ว่ะ
โอ้จุกเหม่งอ่ะ
กูซื้อเกิดไปตีบ้านดีป่ะวะ
จะดีนะ
อยากซื้อเกิดตีบ้านเลยวะ
โอ้โหอันใต้คิวแบบ
มันตึงให้เร็วมันจะเอาข้างบนแล้วน่ะ
เออปล่อยมันไป
ก็ปล่อยไปดิ
เราจะเอา เราจะเอาอันสุดท้ายของมัน เดี๋ยวบิ๊กมาตีเลยปักตรงนี้เลย ปักเสาตรงนี้เลย จะมีใครกลัวมึงเหรอ หายเลยอ่ะวีเวอร์
ย้อนเวลาไม่ทัน
เออเข้ามาปุ๊บหายเลยเมื่อกี้ มันโดนใบด้วยวีเวอร์ผมออกคาถาฟ้ามา
ไม่มีเบอร์อะ
มึงได้ตายอีกรอบแน่อันไดอิง เสา
อืม จะโดนซอมบี้กัดตายแล้ว
เออซอมบี้ยังเยอะจัด
Don't tell them I'm coming. I'll make a nice surprise. My blade is always ready. Of course.
ตัวปลอมเหรอ เวียน
Taking this position.
Limber up. They've fortified their structure.
ต่อไหมพี่ต่อไหมต่อไหมเข้ามาเร็ว
ที่มันมีรีเจนอยู่ตรงนู้นน่ะน่าจะไป
Cunning.
แล้ว
I wasn't hiding.
เอองั้นรีก่อนก็ได้เดี๋ยวรอพี่เล็กมาด้วยไปรีก่อนพี่
There will do nicely.
รีอะไรวะ
เดี๋ยวพลาด รีเจน
แต่ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่า
อยู่อีกนาทีหนึ่งกว่ามันจะหาย
It's my blade.
เอาซะอยากออกเดโซเลยอะตอนนี้
Prophecy demands it.
ไม่อยู่ <laughs>
เอา
My blade is always ready.
แม่ง เอ้ย
เอาเฮกดีกว่าถ้าจะเอาเดโซ
มีคนจะเอากู
ผิวเอาวารัสเลยพี่เอาวารัสเลยตอนนี้แหละ ไม่ต้องรอมันลงมาหรอก เดี๋ยวมันลงมาปุ๊บเอาวา รัสติดปั๊บ
Leave it to me.
มันร้องเลย เมื่อกี้ก็ร้องเหมือนกัน
Yes. Care for another?
Their courier's dead. Good riddance. I thought I was best before. Now I'm watching
อีกแรงจัด
I think that's a double kill.
เออทำไมเราแรงจังวะ
อ้าว
No use trying to get away.
Your courier's dead.
หรือมันบาง
งางอกเลย
Enemies as far as the eye can see. It was an absolute pleasure to meet.
กูติดอะไรวะ <laughs> ยืนซื่ออยู่เมื่อกี้
You down there, you are dominating.
จบเกมก็ไม่สวยอีกโอ้
I know my mega.
โหคุณเนทยิงไกลมาก
This is a mega.
นั่นไม่ใช่พี่เนทไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่พี่เนทหรอคุณเนทอ๋อคุณเนทเล่น
นั่นทางบ้านนี่
คุณเนทเล่นอะไรวะเวท
I have.